คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็พาทุนมา100นะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน V2 นะครับเนาะอ่ะโอเค รู้เรื่องนะครับไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับก็ไปขอเร่งเครื่องไปเลยแล้วกันนะครับ10รอบแบบเจิบเจิบนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนาะก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคชุ่มคอนะครับนะ <laughs> อ่ะขอสวยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไปกดติดตามช่องเกม PG ของผมด้วยนะครับตอนนี้ผมก็มีช่องเกม PG แล้วเนาะ อ่ะโอเคนะครับ84นะครับเนาะโอ้โหหวานเจี๊ยบไปดิวัยรุ่น เอาดีๆนะเว้ยบอกปอบมับก็ไปสวยๆสวยๆนี่เป็นไงล่ะ อ่ะโอเคไปดูกันต่อนะครับผม ขอมาแบบหวานเจี๊ยบหน่อยนะครับนะ โอเควัยรุ่นแมงกะพรุนไฟเนี่ยครับนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ไอ้ FC ทุกคนนะครับรายงานตัวหน่อยนะครับอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างนะครับเนาะโอเครู้เรื่องกระเบื้องราวนะครับเนาะ <coughs> ใครอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างนะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับนะ อ่ะโอเคขอแบบสวยๆสวยๆกล้วยทอดนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็จบกันมาที่60เป๊ะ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 ไม่ต้องวัดนะครับไม่ต้องชั่งกันเลยทีเดียวนะครับนะ อ่ะไปดูกันต่อนะครับอีก10หมุนนะครับนะ ขอไปหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหน่อยดีวัยรุ่น โอเคหัวจะปวดนะครับ โอ้เกินไปวะนะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับการที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ โอเคบักปอบขอแบบสวยๆหน่อยนะครับนะ ดอกนี้ได้อยู่ หวานเจี๊ยบนะครับ <laughs> โอเคโลจองสอง ไม่มาเป็นโล่วะนะเอ้ยไม่ใช่โล่ใจกันพูดผิดนะครับขออภัย I love you ฮันแน่ ดีแล้วแหละ โอ้โหเกินไป โอเคสวยๆหน่อยครับ โอ้โหเอาเรื่องนะครับจังหวะนี้เอาเรื่องนะครับวัยรุ่นเอาเรื่องนะครับนะ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับขอคนละ1ไลค์โอ้ยขวานตรงนี้มาสวยพี่สวยอุ้ยได้โล่ต่อนะครับน่าจะเป็น big win นะครับวัยรุ่น แม่เป็นไงเราบอกแล้วต้อง big win นะครับเอาเรื่องนะครับนะ อ่ะโอเค ไปดูกันต่อนะครับ อุ้ยสวย สวยงามนะครับนะอ๋อเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหวานเจี๊ยบนะครับอุ้ย โอ้โหเกือบได้ free spin นะครับทุกคนเอาเรื่องนะครับ มันต้องมาอย่างนี้นะฮะ ขอแบบสวยๆไว้ก่อนอะไรก็ได้นะครับ <laughs> โบนัสก็ไม่มาเลยเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ของจริงว่ะโบนัสหายเลยนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับทุกคนก็บอกมาสวยๆนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคนบ๊ายบายครับผมมาจุกลูหว่านเจี๊ยบ